ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون صدق الله العظيم ท่านพี่น้องศรัทธาทั้งหลาย ขอให้พวกเราทั้งหลายพึงตักวายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากเถิด ขอเราทั้งหลายได้ชุกร สำนึกในความกรุณาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ได้ฮิดายะห์ทางนำกับพวกเราทั้งหลาย ประทานริสกีปัจจัยยังชีพ ประทานเนียมัตความโปรดปรานที่เราทั้งหลายนับไม่ถ้วน เมตตาให้พวกเราทั้งหลายมีอายุยืนยาวมาจนถึงวันนี้ ยังอยู่ภายใต้กะลิมะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ ชุกรต่ออัลลอฮ์มากๆ พี่น้องศรัทธาทั้งหลาย อิรอดะห์คือพระประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ทรงสร้างมนุษย์และยินนั้น พระองค์ตรัสว่า วะมาคอลักตุลยินนะวัลอินซาอิลลาลิยะบุดูน และเราคืออัลลอฮ์นั้นไม่ได้สร้าง ยินและมนุษย์นั้นมาเพื่ออื่นใด นอกจากเพื่อให้ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เท่านั้น สรุปก็คือ ในฐานะที่เราเป็นมนุษย์คนหนึ่ง เป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชีวิตของพวกเราทั้งหลายนั้นต้องอยู่ในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลา สิ่งดีทั้งหลายที่เราทำเราเรียกว่าอิบาดะห์ มันเหมือนกับที่ครั้งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ส่งญิบรีลอะลัยฮิสสลามมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพื่อสอนบทเรียนให้กับบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมขณะนั้น ญิบรีลได้มาถามถึงเรื่องรุกนอีมานหลักศรัทธา ได้มาถามถึงเรื่องรุกนอิสลามหลักปฏิบัติ และถามถึงเรื่องอัลอิฮซาน ซึ่งญิบรีลได้ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า มาฮุวัลอิฮซาน อัลอิฮซานก็คือการทำความดีนั้นคืออย่างไร กอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตอบว่า อัลอิฮซานุอันตะบุดัลลอฮ์กะอันนะกะตะรอฮู ฟะอินลัมตะกุนตะรอฮูฟะอินนะฮูยะรอกะ อัลอิฮซานหรือการทำความดีนั้นก็คือให้ท่านทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ เหมือนว่าท่านเห็นพระองค์ แต่จริงๆแล้วท่านไม่เห็นพระองค์หรอก แต่พระองค์ทรงเห็นท่าน นั่นหมายความว่าในการเนียดเจตนาของเราในการทำอิบาดะห์ทุกอย่างนั้น ก็จะต้องมีความอิคลาสบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง พี่น้องศรัทธาทั้งหลาย ขณะนี้พวกเราทั้งหลายกำลังอยู่ในเดือนอันประเสริฐอีกเดือนหนึ่ง ที่เรียกว่าเดือนชะบาน วันนี้เป็นวันที่สิบ อัลลอฮุมมะบาริกลานาวะบัลลิกนารอมฎอน โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงโปรดประทานบารักัต ความจำเริญให้กับพวกเราทั้งหลายในเดือนชะบานนี้ด้วยเถิด และขอพระองค์ทรงเมตตาพวกเราให้มีอายุยืนยาวจนถึงรอมฎอนด้วยเถิดยาอัลลอฮ์ พี่น้องศรัทธาทั้งหลาย เพราะฉะนั้น การที่เราทั้งหลายได้ทำความดี ไม่ว่าจะด้วยการรักษาละหมาดฟัรดูห้าเวลาไว้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะด้วยการละหมาดสุนนะห์ต่างๆ สุนนะห์ที่สำคัญนั้นก็คือสุนนะห์ที่อยู่ก่อนละหมาดฟัรดู ที่เรียกว่าสุนนะห์กอบลียะห์ และสุนนะห์ที่อยู่หลังละหมาดฟัรดู ที่เรียกว่าสุนนะห์บะดียะห์ อีกส่วนหนึ่งก็คือในเดือนชะบานนี้ เราจะพบว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถือศีลอดเป็นจำนวนมาก แต่การถือศีลอดนี้เป็นถือศีลอดสุนนะห์ อันหมายถึงว่าเป็นแบบอย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำไว้เป็นตะตอวะ อันหมายถึงเป็นความสมัครใจ ในหะดีษบทหนึ่ง ซึ่งได้รายงานว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์บอกว่า พระองค์ทรง บ่าวคนหนึ่ง ได้ใกล้ชิดอัลลอฮ์ด้วยกับการที่เขาทำเรื่องที่เป็นนาวาฟิล คำว่านาวาฟิลหมายถึงสุนนะห์ต่างๆ เมื่อบ่าวคนหนึ่งได้ทำเรื่องที่เป็นนาวาฟิล ก็คือสุนนะห์ต่างๆ จนกระทั่งข้ารักเขา เมื่อข้ารักเขาแล้ว กุนตุซัมอะฮูอัลลซียัสมะอุบิฮิ ข้าก็จะเป็นหูให้กับเขาเพื่อที่เขาจะได้ใช้ฟัง วะบาซอรฮูอัลลซียุบซิรุบิฮิ ข้าก็จะเป็นตาให้เขาเพื่อเขาใช้มอง วะยะดะฮูอัลลซียับติชุบิฮิ ข้าจะเป็นมือให้กับเขาที่เขาใช้จับ วาริจละฮูอัลลซียัมชีบิฮิ ข้าก็จะเป็นเท้าให้เขาเพื่อเขาใช้เดิน พี่น้องศรัทธาทั้งหลายนี่คือเรื่องของนาวาฟิล ที่เราทั้งหลายได้พยายามทำ นั้นหมายความว่าเป็นเรื่องของความสมัครใจ เป็นเรื่องที่เราให้ความสนใจแล้วเราทำ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะอยู่กับเรา เวลาเรามองด้วยสายตาของเรา ตาของเราจะอยู่ในการคุ้มครองของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราก็จะมองในสิ่งที่ดี เราก็จะฟังในสิ่งที่ดี มือของเราก็จะทำในสิ่งที่ดี เช่นเดียวกัน เท้าของเราก็จะเดินไปในทางที่ดี ในหะดีษบทนี้ได้กล่าวต่อว่าวะอิซาซะอะละนีละอุอติยันนะฮู วะอิซาสตะอาซะนีละอุอีซันนะฮู เมื่อเป็นเช่นนี้ ถ้าเขาขอจากข้า ข้าจะตอบรับการขอของเขาอย่างแน่นอน และเมื่อเขาขอความคุ้มครองต่อข้า ข้าก็จะคุ้มครองเขาอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นพี่น้องศรัทธาทั้งหลายเรื่องของสุนนะห์ ไม่ว่าจะด้วยของการละหมาดสุนนะห์ต่างๆก็ดี หรือแม้กระทั่งเดือนนี้เป็นเดือนที่รายงาน มากมายได้บอกว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ถือศีลอดเป็นจำนวนมาก บางปีท่านถือศีลอดตลอดเดือนด้วยซ้ำไป ตัวอย่างจากหะดีษบทหนึ่งจาก อันอุมมีซะลามะห์ รอยัลลอฮุอันฮา ซึ่งนางอุมมุซะลามะห์รอยัลลอฮุอันฮานี้เป็นภรรยาคนหนึ่ง ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นางได้รายงานว่า มารออัยตุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยะซูมุชะฮรอยนีมุตตาบิอัยนีอิลลาชะบานวะรอมฎอน นางอุมมุสลามะห์ได้รายงานว่าฉันไม่เคยเห็น ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือศีลอดสองเดือนติดต่อกันยกเว้นชะบานกับรอมฎอน หะดีษรายงานโดยติรมิซีบีซานาดินฮัสันด้วยสายรายงานที่ดีสายรายงานที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องศรัทธาทั้งหลายด้วยเหตุนี้ การที่เราทั้งหลายได้พยายามที่จะเตรียมตัว เพื่อที่จะเข้าสู่รอมฎอนให้เราทั้งหลายสำหรับคนที่มีเนียดที่จะถือศีลอดก็ให้เนียดซุนนะห์ นะในการถือศีลอดในเดือนชะบาน ไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็ตามหรือแม้กระทั่งจำนวนมากหรือน้อยก็ตามเป็นการฝึกตัวเองเป็นการเตรียมตัว อีกส่วนหนึ่งนั้นก็คือเพื่อที่เราทั้งหลายนั้นเพื่อที่จะได้ทบทวน ว่าเมื่อรอมฎอนเมื่อปีที่แล้ว เราได้ขาดรอมฎอนไปบ้างหรือไม่ กี่วัน และเช่นเดียวกันคนในครอบครัวของเรา อันหมายถึงอาลีของเราตั้งแต่ภรรยา และลูกสาวหลานสาวของเรา ที่อาจจะมีอุซรอุปสรรคในช่วงรอมฎอนที่ผ่านมา แล้วยังไม่ได้ถือศีลอดชดใช้ ซึ่งยังค้างอยู่และมันจะค้างตลอดไป ด้วยเหตุนี้ขอให้เราทั้งหลายกลับไปถาม กลับไปกระตุ้นคนในครอบครัว ว่าถือศีลอดเมื่อเดือนเมื่อปีที่แล้วนั้นได้มีการขาดบ้างหรือไม่ ถ้ามีการขาดเราน่าจะส่งเสริมให้เขาถือศีลอดใช้ และมันอยู่ในเดือนที่มีบารักัตนี้ด้วย นั่นก็คือเดือนชะบานนั่นเอง พี่น้องศรัทธาทั้งหลาย ท่านอิมรอนบินฮุซัย ได้ได้รายงานได้บอกว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละลิรอจุลิน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถามชายคนหนึ่งว่า ฮัลซุมตามินสุรดีฮาดัชชะชัยอัน ท่านได้ถือศีลอดสักเล็กน้อยไหมในเดือนนี้ อันหมายถึงเดือนชะบาน ท่านถามซอฮาบะห์คนหนึ่ง ซึ่งถามว่าในเดือนชะบานนี้ ได้ถือศีลอดบ้างไหม สักเล็กน้อยไหม กอละละ ชายคนนั้นตอบว่าไม่ได้ถือเลยสักวันหนึ่ง นั้นหมายความว่าตลอดทั้งเดือนชะบาน ไม่ได้ถือศีลอดสุนนะห์เลย กอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อิซาอัฟตรอมินรอมฎอนฟะซุมเยาไมนิมะกานะฮู รอวาฮุชชัยคอน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกกับชายคนนี้ว่า เมื่อได้ทำการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนแล้ว นั้นหมายความว่าถือจนครบสมบูรณ์แล้วและรอมฎอนผ่านไป ท่านจงถือศีลอดชดใช้สักสองวัน หะดีษรายงานโดยบุคอรีและมุสลิม นั้นพี่น้องศรัทธาทั้งหลายแสดงว่ามันมีการส่งเสริมให้ทำการถือศีลอดในเดือนชะบานนี้ ขอให้เราทั้งหลายได้พยายามเนียดและตั้งใจ เพราะการที่เราทั้งหลายได้ทำการถือศีลอดนั้นหนึ่งเป็นการเตรียมตัวสำหรับเรา เป็นการปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องศรัทธาทั้งหลาย ความดีทั้งหมดที่เราได้ทำนั้นมันจะเป็นของเรา เช่นเดียวกัน ความชั่วทั้งหมดที่เราทำนั้นมันก็จะเป็นของเราเช่นเดียวกัน และในที่สุดเราทั้งหลายนั้นจะต้องกลับคืนสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอน อัลลอฮฺตรัสว่า มันอามิลาซอลิฮัมฟะลินัฟซิ วะมันอาซาฟะอะลัยฮา ซุมมะอิลารอบบิกุมตุรญะอูน ใครก็ตามที่เขาทำความดีไว้ ความดีนั้นจะได้แก่ตัวเขาเอง และใครก็ตามที่ทำความชั่วไว้ ความชั่วนั้นก็จะได้กับตัวเขาเอง ซุมมะอิลารอบบิกุมตุรญะอูน แล้วหลังจากนั้นสู่เจ้านั้นจะต้องกลับคืนสู่พระองค์อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นพี่น้องศรัทธาทั้งหลาย ดุนยา โลกนี้เป็นโลกแห่งการมัสรอตุลอาคิเราะห์เป็นที่เพาะปลูกสำหรับอาคิเราะห์ ชีวิตของเราที่ผ่านมา เราอาจจะเคยฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราอาจจะทำในเรื่องฮารอมที่อัลลอฮ์ห้ามแล้วเราปรากฏว่าเราไปฝ่าฝืนเพราะฉะนั้นด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อายุของเรายืนยาวมาจนถึงวันนี้เราคิดได้เรากลับเนื้อกลับตัวขอให้เราทั้งหลายได้อิสติฆฟาร์ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์มากๆขอให้เราทั้งหลายได้เพิ่มเพิ่มความดีจากครั้งหนึ่งเราเคยละเลยเรื่องของการละหมาดฟัรดูจากครั้งหนึ่งเราไม่สนใจเรื่องของการละหมาดซุนนะห์หรือความดีต่างๆนั้นเมื่ออัลลอฮฺซุบฮาซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้โอกาสเราขอให้เราทั้งหลายนั้นเนียดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเอาเดือนนี้เดือนชะบานนี้เตรียมตัวให้พร้อมเพื่อต้อนรับรอมฎอนอันประเสริฐ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายเราหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์จะทรงอภัยในความผิดบาปของเรา เราหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะให้บาลาต่างๆหรือมุซีบะห์บาลาก็คือการทดสอบมุซีบะห์ก็คือข้อกรรมเหมือนกับพี่น้องของเราที่ได้รับขณะนี้ให้พ้นจากไปพวกเราทั้งหลายขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงคุ้มครองเราและลูกหลานของเราให้ได้รับความปลอดภัยทั้งดุนยาโลกนี้และอาคิเราะห์โลกหน้า ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอพระองค์ทรงรับบรรดาดุอาที่เราทั้งหลายขอด้วยเถิดยาอัลลอฮ์อามีน อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม มันอามิละซอลิฮัมฟะลินัฟซิ วะมันอาซาฟะอะลัยฮาวะมาร็อบบุกะบิฎอลลามิลลิลอาบีดบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรุฮ์อินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม